เวลาผ่านไปแล้วเจ็ดวินาทีครับ เวลาผ่านไปแล้วเจ็ดวินาทีครับ เวลา
คือจริงๆแล้วต้องบอกนะฮะตำนานไมคอนลอดดากพี่หอยเนี่ย
ครับ
มันยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
ทีมงานเช็คให้พี่หน่อยสิว่ากี่ล้านวิวอ่ะคลิปที่
ฮะเป็นล้านวิวเหรอ
ไมคอนลอดขา
เป็นล้านวิวฮะ
กี่กี่กี่ล้านวิวเช็คให้พี่ดูหน่อย เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเอ็ดล้าน
นี่ไงทำ
เฉพาะเฉพาะ YouTube ยี่สิบเอ็ดล้าน
นี่ไงทำให้ผมอายถึงยี่สิบเอ็ดล้านคนมาแล้ว
ไปครับ
นี่
เรียบร้อย มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
หอยสามวิ
พี่ป๋องเกินสามพี่ชนะครับ พร้อม ไปครับ เอาจุดใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับไมคอน
นี่ครับ
ดีใจนะ
เออ
กอดหน่อยกอดหน่อย
เออ
ดีใจมากคือได้เห็นการเติบโตของเขานะ
ครับ
คือผมผมทราบดีว่าพวกเราคิดคล้ายกันว่าเราอยากเห็นเด็กคนนี้ติดทีมชาติ
ใช่
แต่มันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องราวที่แบบว่าต้องทำเรื่องอีกเยอะ
อืม
ไมคอนพยายามเรียนที่สูงนะลูกคือผมทราบว่าถ้าถึงขั้นปริญญาตรีครับมันจะมีโอกาสเข้าสู่การติดทีมชาติได้หวังว่าระหว่างนี้ไม่โดนชาติไหนสอยไปก่อน
ใช่
ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับโจทย์ใหญ่ที่เราท้าทายไมคอนเนี่ยเป็นบอลนัดพิเศษครับคือโดยปกติเนี่ยทีมงานจะชวนกรรมการไปเตะบอลอยู่แล้วเราก็เลยจัดแมตช์นี้ขึ้นแล้วก็เติมไมคอนลงไปโดยมีเงื่อนไขพิเศษบางอย่างไปชมภาพนะครับ
อืม
โอ้โห
โอ้
นี่ครับคือทีมไมคอนครับในทีมก็มีนักเตะรวมกันห้าคนครับมีพี่หอยด้วยแล้วก็พี่คิวครับพี่ขุนเป็นผู้รักษาประตูและนี่พี่กันโปรดิวเซอร์ของซุปเปอร์เด็ดครับและพบกับทีมนี้ครับ
อือหือ
นี่คือทีมไว้ครับ คือทีมที่จะเป็นคู่แข่งของไมคอนผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับจะมีทีมงานของทางซุปเปอร์จิ๋วเราแล้วก็พี่โอบีด้วยนะครับเนี่ยฮะจะมีพี่อ้นเนี่ยนี่ตัวตัวเต็งเลยนะฮะ
ครับ เออ
อืม
เนี่ยรวมกันครับ กติกาในการท้าทายไมคอนก็คือว่าต้องยิงประตูหนึ่งประตูและต้องแอสซิสต์หนึ่งครั้ง
ครับ
ในเวลาการแข่งขันสองครึ่งครึ่งละห้านาที
จ้ะ
ครับ
ที่สำคัญทีมห้ามแพ้ด้วย
ครับ
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับเชิญครับ ตรงกลางนี่คือไมคอนครับไมคอนส่งให้พี่หอยครับ พี่หอยเล่นปีกซ้ายครับพี่หอยส่งไมคอน
เฮ้ยโอเคพี่หอยโอเค
ส่งอยู่ได้อยู่แล้ว
ไมคอนเลี้ยงหลบโอ้โหสวยครับ ไมคอนจะจะผ่านสาม
โอ้โห
จะผ่านสี่ไม่ไหวครับ
โอ้โห
ไมคอนผ่านสี่ไม่ไหวครับนี่คือพี่อ้นนะครับพี่อ้นโอบีครับโอ้พี่อ้นไม่ได้ครับจ่ายไม่ได้
ไม่มีปัญหาไอ้ขุนโอเค
ขุนเหนียวนะบอกให้
นี่ไมคอนไปขวาแล้วครับ
ขุนเล่นดีขุนเล่นดี
ไมคอนไปขวาแล้ว ไมคอน
โอ้ยคล่องมาก
โอ้โห
คล่องมากครับ
เลยอ่ะ
เปรียวมาก
คนเดียวทั่วสนามครับ
ครับเขาเล่นอยู่คนเดียวเลย
ไมคอนโดนพี่เบิร์ตเบียดลูกออกครับ
พวกเรานี่สะงอสะแงะมาก
พี่กันส่งให้ไมคอน ไมคอนต้องทำหนึ่งประตู assist หนึ่งนะครับยิงติดครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเข้า
ที่บล็อกนี่คือพี่
โอ้ยล่วงไป
ตัวอะไร
ก๊อตครับ
เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้เท้าหนักมากอ่ะ
เตะแรงมากครับนี่คือพี่ก๊อตครับล่วงเลยครับ พี่หอยครับพี่หอย
ไม่ส่งให้คิวเลยไอคิวอ่ะ
พี่หอยโอ้โหจ่าย
เฮ้ยจ่ายดี
นี่โอ้ยใจสวยนะ
สวยครับ
จ่ายดีมากเฮ้ยหอย assist เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไมคอน ไมคอน
พี่หอยโอ้โหจ่ายสวยครับ
โอ้โหหอย assist อ่ะหอย assist
โอ้โห
โอ้โห โทษนะคะกล้องทำไมถึงไปจับเขาคะ
เฮ้ยจ่ายสวยมากจ่ายด้วยซ้าย
เออใจสวยจริงๆ
โอ้โหดูดิครับ จ่ายไปตรงกลางว่างเลยครับไมคอนแตะขวานิดเดียวครับ
โอ้ยแรง
ตีหนักมาก
เข้าขวาเต็มๆครับ
มาก
โอ้ยซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
เสียบโคนกับเสาซ้ายครับหนึ่งศูนย์ครับไมคอนครับ ไมคอนพยายาม assist นะครับอีกหนึ่งภารกิจครับ โอ้ยลอดขา
โอ้ยรอดข
โอ้ย
โอ้
า
โอ้ยลอดขา
ยตายแล้ว
โอ้โหนั่นคือพี่ก๊อตครับ สีขาวสุดนี่เขาเล่นกันจริงจังนะครับสู้จริงจังครับ
เหลือง ตู้สีขาวจริงจังเลยอ่ะอุ้ย
เอาละพี่ก๊อตโอ้โห น่าเกือบตีเสมอได้ครับ พี่ก๊อตนี่เขาเป็นทีมตัดต่อออนไลน์ครับ เอาละครับไมคอนได้บอลครับ โอ้โหจ่ายบอลสวยครับโอ
โอ้ยสวยครับนี่
โอ้
้ยพี่คิวจับไม่อยู่ครับ
โอ้ยเสียดายพี่คิว
โอ้โหจ่ายแม่นมากเอาละครับไมคอนได้บอลไมคอนทำไงครับไมคอนต้อง
เอาละ
assist ครับส่งพี่หอยครับพี่หอยยิงเรียบร้อย
เฮ้ยเข้า
โอ้โห
เข้าไหม
ไหม
เอาเอาไม่เข้าไม่
ยังยังยัง
ด้านด้านข้างด้าน
เข้าโอ้เข้าเข้า
ออกเข้าหน้าต่างเหรอ
เดียวเดียวเดียว
หน้าต่างด้านข้างครับ ชมภาพช้าครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้นี่จ่ายดีมากนะครับ
โอ
อุ้ยอุ้ย้
ดูครับ
ย
ชอบลูกนี้
โอ้ยไมคอน
ไป
จ่ายให้พี่คิวพี่คิวชิงกลับไมคอนมาไม่ได้ครับ
ไมคอนยิงไม่ได้เขายิงไปแล้ว
พี่คิวมาพี่คิวหลอกสวยครับ บอลออกข้างครับ ไมคอนได้บอล ไมคอนพยายามมองไปที่พี่หอยนิดนึงนะครับโอ้โหตอกส้นครับ
โอ้โหสวย
สวยครับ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 
พี่หอยสวยครับ พี่หอย พี่หอยส่งให้ไมคอน ไมคอนส่งพี่หอยพี่หอยโอ
พี่หอ้ย
ย
เซนไม่ถึง
เออ
เซนมันไม่ถึง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวโอเคลูกนี้ถือว่าใช้ได้
จังหวะนี้
โอ้โหนี่สิ
นี่คือยกบอลข้ามศีรษะครับ เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ พี่คิวได้บอลครับเอาละครับไมคอนได้บอลแล้ว
เฮ้ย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 
ไมคอนทำไงครับไมคอนโอ้ยใจพี่หอย
พี่หอย
ได้มาเอ้ย
สวยครับโอ้โ
โอ้
โอ้ย
ย
ห
ประตูเซฟดีมากอ่ะ
โอ้โหไมคอนดูดิครับพิงบอลครับ
โอ้โหสวยมาก
แล้วไขว้หลอกให้พี่หอยครับ คือต้องชมว่าผู้รักษาประตูเขายิงเขากันดีครับพี่แอมกันดีครับ
ใช่นี่ต้องชมประตู
พี่หอยก็ยิงดีแล้วครับแต่พี่แอมกันดีครับ ไปแล้วครับก๊อตหลบได้ สองหนึ่งครับ
เฮ้ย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 
อุ้ยหลอกครับสวยครับ โล่งเลยครับเอ้า
อุ้ย อ้าวแฮนด์บอลนะ
อุ้ยโดนมือ
แฮนด์บอลครับแฮนด์บอลครับ
เอาละฮะแฮนด์บอลนะฮะ
ชม วี อาร์ นิดนึงครับแหมกรรมการบอกว่ายังไงต้องใบเหลืองครับลูกนี้ครับ
ครับไล่ออกไล่ออกจากโปรดิวเซอร์ไปเป็น
เพราะว่า
stage เลยฮะ
เฮ้ยแต่ถ้าเขาไม่ใช้มือลูกนี้เข้านะ
เขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อหลบอยู่แล้วไปโดนมือ
คือจังหวะมือ
อ๋อ
มือไม่ได้ตั้งใจครับ
กำลังหันหนีอยู่
พี่ขุนต้องเซฟนะครับและคนยิงคือพี่อ้นครับ พี่อ้น เต็มแรงโอ้ย
โอ้ ยขุนมันเก่งขุนมันเก่ง
เซฟได้นะฮะ
สกัดได้ครับยังศูนย์ต่อหนึ่งอยู่ครับ
ขุนมันเหนียว
จบครึ่งแรกนะครับทีม
ขุนเหนียว
โอ้พี่ขุนเหนียวเว้ย
สีน้ำเงินนำหนึ่งศูนย์ครับ เริ่มเกมครึ่งหลังครับมีการเปลี่ยนตัวนะครับพี่กันที่เสียจุดโทษออกไปพี่แบงค์มาแทนครับ
ไหวใช่ไหมพี่แบงค์
ทีมขาวชิงบอลกันสวยครับพี่หอยไปแย่งบอลครับ พี่ก๊อตได้บอลครับพี่ก๊อตใจสวยครับโอ้ยจะสักครู่นะครับเอ่อตาแบงค์ที่มาใหม่ครับกระแทกคว่ำเลยครับ
โอ้ยเอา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  โอ้ยจะโดนเอาอ่ะ
โอ้ยตัวแรงตัวแรง
โอ้โห โอ้ไปขอโทษเพื่อนครับโอ้ พี่หอยอบรมเลยครับพี่หอยอบรมเลย พี่หอยสั่งเป็นตัวเลยครับ พี่หอยสั่งเป็นตัวเลยเหรอ ยังไงอ่ะ
คือต้องบอกว่าเขาทำผิดพลาดอย่างแรงผมไล่ออกเลย
ไม่ออก
เปลี่ยนตัวเลยแต่เขาวิ่งออกมา
ครับ
แบงค์เขามาขอโอกาสบอกให้ผมนะครับพี่ผมเล่นยังไม่ถึงสี่วิเลย
อ่าอ่า
ยังไม่ทันแป๊บเดียวอ่ะ
เขาตั้งใจไงตั้งใจ
ตั้งใจ
obstruction เลยเอาตัวเขาชนเลยอ่า
อ่าถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมผมก็เลยอ่ะโอเคให้โอกาส
พี่คิวส่งคืนหลังครับนี่นะครับพี่แบงค์ครับ
อันนี้ภาระเลยแหละ
ภาระเพื่อนเลยเหรอ
พี่แบงค์ส่งให้กับไมคอน ไมคอนโยกหลอกครับ หลอกได้สองคนแล้วครับ
โอ้แล้วตามประกบพี่หอยด้วยเดี๋ยวดิ
อีกฝ่ายหนึ่งประกบพี่หอยสามคนนะครับ
เออ
พี่หอยไม่มีพื้นที่ครับ
โอ้จะเจาะเขาไปยังไงอ่ะ
คิวครับ คิวหลอก คิวส่งแหม่ยังติดครับไมคอนส่งให้พี่หอยมองโอ้โห
โอ้ ย
โอ้โห เอวยึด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 นิดนึงครับ
โอ้คอจะเคล็ดอ่ะ
แม่นึกว่าจะโมงเข้าครับนึกว่าจะเข้าเสาไกลดูนะครับเกรงคอโมง แม่มันออกไปอีกฝั่งนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวนะครับพี่คิวเหนื่อยครับออกไปก่อนครับและที่สำคัญนะครับทีมงานเวลาเหนื่อยจะเปลี่ยนตัวออกได้แต่พี่หอยออกไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ฮะ
พี่หอยออกไม่ได้ต้อง assist ครับ พี่เก๋าลงมาแทนพี่คิวครับนี่ครับพี่เก๋าครับ
ทรมานมากเลยฮะ
พี่เก๋าส่งให้กับไมคอนครับซึ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับวิ่งอยู่คนเดียวครับไมคอนอุ้ยใจยาวครับ
โอ้เปิดบอลสวยมากอ่ะ
ส่งให้พี่หอยครับพี่หอยคืนหลัง
พี่หอย
ให้ใครอ่ะ
ส่ง ส่งให้ใครวะ
ให้ใครอ่ะเวลาครึ่งหลังใกล้หมดแล้วด้วยครับ
ครับ
จะยิงได้ไหมเนี่ย
ภารกิจไมคอนก็ยังไม่สำเร็จครับเวลาละหนึ่งนาทีครับ พี่กรณ์อุ้ยจับบอลเด้งครับไมคอนได้บอลครับไมคอน
เวลาก็จะหมดแล้ว โอ้ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะ
ไมคอน โอ้โห
โอ้
โอ้โห ไมคอนจ่ายถึงเท้าเลยครับ
โอ้ยลูกนี้ต้องเข้าแล้วล่ะฮะถวายพานขนาดนี้
โอ้โห
โอ้ดูทำหน้าโออาอะไร
โอ้โห
โอ
ขนาดนี้
้
พี่หอยเหงื่อท่วมแล้วครับ เนี่ยครับจังหวะจับบอลครับพี่กรณ์จับแล้วมันเด้งครับบอลไปเข้าทางไมคอนครับไมคอนเหลียบเหลือบมองนิดนึงครับ แล้วจ่ายงามๆให้พี่หอย
ไม่จับ
โอ้โห
แปจังหวะเดียวครับโอ้โห
เลยอ่ะ ยิงแบบไม่จับเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิครับหลุดหมดเลยครับ
นี่
และภารกิจนี้ก็ทำสำเร็จนะครับไมคอนยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับ
เย้
ทีมน้ำเงินชนะครับ สองศูนย์ แมตช์มิตรภาพครับ
เก่งมากเก่ง
ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ